1ตัวเน้น 1 ตัวการันตีวันนี้จะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกดติดตามช่องใหม่ผมไว้ด้วยแล้วกันนะครับเฟรมคอนเนอร์ชื่อนี้มีแต่ให้ครับวันนี้ครับพามาที่ลีกเยอรมันลีกานะครับคู่ระหว่างด้านบาเยิร์นมิวนิคครับวันนี้เจอกับด้านสเปอร์นะครับในรอบรองชนะเลิศนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้แนะนำเลยครับให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างสเปอร์ได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเปรียบเทียบเรื่องผลงานแล้วครับมองว่าคู่นี้สูสีกันสั้นเหลือเกินครับบาเยิร์นมิวนิคครับผลงานช่วงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันครับ4เกมหลังนะครับชนะไปถึง3เกมแล้วก็แพ้ไปแค่เกมเดียวครับแต่ว่าวันนี้ครับต้องบอกว่าไปเจาะลึกขุมนักเตะทางด้านทั้ง2ทีมมาแล้วครับต้องบอกว่าวันนี้สเปอร์ครับดูเหนือกว่านิดหน่อยครับแล้ววันนี้กำแพงเนี่ยเปิดให้บาเยิร์นครับเป็นต่อค่อนข้างแรงครับ1ช่วงตัวปอปาไหลไป1ช่วงตัวครึ่งเลยนะครับผมมองว่ากระแสแบบนี้มันค่อนข้างแรงเกินไปครับถ้าสเปอร์จะแพ้ในรอบรองอย่างนี้ครับผมมองว่าไม่น่าเกิน1ประตูแน่นอนครับโดยเกตบอลแล้วเนี่ยคู่นี้อย่างที่บอกครับว่าสูสีกันมากครับวันนี้ขอไว้ใจรองไปที่สเปอร์ได้เลยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ1ตัวเน้นใส่หนักๆที่คัดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่ท่านใดที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองครับก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าไว้อยู่นะครับลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวกันดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างมีความสุขสวัสดีครับ